สวัสดีค่ะพี่น้องคะมาพบพ้อกันกับช่องจิระพานัวแฟนเพจจ้า พี่น้องจ๋ายำขนมจีนค่ะ ขนมจีนจิระพานัวเองนะคะทุกคน เส้นเหนียวนุ่มแห้ง ยาวมากแม่อะให้ดูเส้น กินเบิดบ่เอา คุณน่ะ เออ35 บาท3ห่อ100มาเอาไปกิน แน่บ่ได้เอาช้อนมา ไม่เป็นไรจ้ะ เริ่มเลยเนาะ ขั้นตอนวิธีการทำ ลงให้ต้นคลิปแล้วนะจ๊ะ โอ้ย เครื่องหลาย พัดลมวือวือดีป่ะคะ หัวปี เส้นยาวนะ เส้นยาว ถ้าเป็นทั่วไปก็สิขาด คนแห้งปานนี้ขาด หัวหอม พี่น้องเขาบ่ได้เอาช้อนมาขออนุญาต ซดน้ำ ขนมจีน35 บาท3ห่อ100ใกล้หมดแล้วนะคะทุกคน เข้าอีกน่าจะสิ้นเดือนค่ะ ปลีกล้วย ฝาดฝาด ลูกหลานแม่ยายสด ปีกกล้วยใส่จักหน่อยค่ะ ผักชี สำหรับท่านใดที่ตามหาขนมจีนเส้นเหนียวๆแบบนี้ ขนมจีนแห้งพี่น้องจ๋า ต้มต้มต้ม ก็ได้กินแล้ว หัวหอมแก้หวัด แก้หวัดอย่างดี ขึ้นดัง ความลืม ความลืมออกก่อน ยำขนมจีนเนี่ย หรือว่าก้อยข้าวปุ้น พี่น้องจ๋า สมุนไพรครบ ลูกหลานผู้ใดบ่ชอบกินผัก เฮ็ดเมนูนี้ให้กิน สิติดใจ สิถามหา ทำให้หนูกินอีกหน่อยพู้นแหล้วพี่น้องจ๋า หลานข้อยนี่ผู้หนึ่ง หัวปลี สีบ่จวดจ๊าด อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ พริกหน่วย ผักชีค่ะ ตั้งใจบ่ใส่เส้นหลาย เพราะว่าหยัง โอ้ย ผู้เดียวเนาะ กินเบิดก็ใหญ่เป็นสาวแล้วจ้า เผ็ด ยั่วๆจ้า ที่สุด ไม่มีช้อนก็ไม่ใช่ปัญหานะจ๊ะ ไปกินที่อย่างนี้เนาะ ปลาทู อัน สีบักพริกกับสีบักถั่วอันเดียวกันนะจ๊ะ พอปี บ่เบิดพี่น้องจ้า อิ่ม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณค่ะ